สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นการอ่านดวงการงานการเงินนะคะ สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกและเตือน สิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นนะคะ รวมไปถึงการทำบุญเสริมดวงให้กับชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ประจำเดือนมิถุนายน 2568 นะคะ ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 สิงหาคมถึง 16 กันยายนนั่นเองค่ะก็ EP นี้จะเป็นการอ่านดวงแบบโดยรวมนะคะ ซึ่งอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้นะคะ บางสถานการณ์อาจจะเกิดขึ้นแล้วค่ะ อาจจะกำลังเกิดขึ้น หรืออาจจะไม่เกิดขึ้นเลยก็ได้เช่นเดียวกัน ดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังแล้วก็รับชม ดูเพื่อเป็นแนวทางนะคะ ในการดำเนินชีวิต ดูเพื่อเป็นไกด์ไลน์ ดูเพื่อเป็นกำลังใจค่ะ หรือดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่นะคะ ที่ไม่กำลังจะเปิดและอ่านให้ฟังนี้ ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องราวของการเงินและการลงทุน จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวค่ะ ที่เป็นดวงของคุณคนเดียวจริงๆนั่นเองนะคะ ก็ยินดีต้อนรับนะคะ ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นจากภาพรวมการงานกันก่อนนะคะ ขอดูภาพรวมการงานของชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ในช่วงเดือนมิถุนายนค่ะ ภาพรวมการงานนะคะ ทั้งคนที่ว่างงานต้องการหางานเนาะ คนที่เป็นพนักงานประจำพนักงานเงินเดือน และคนที่เป็นเจ้าของธุรกิจนะคะ เป็นนายตัวเอง ภาพรวมการงานในช่วงเดือนมิถุนายน 2568 ของชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์เป็นอย่างไรนะคะ ขอดูหน่อยนะคะ 6 ไม้เท้าค่ะ 9 เหรียญนะคะ ฮาลาแฟนค่ะ และเป็นไพ่ 6 ดาบ ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ ภาพรวมการงานในช่วงเดือนมิถุนายน สำหรับใครที่ว่างงานอยู่นะคะ มองว่า มันมีโอกาสแหละนะ มันมีไพ่ของ ความสำเร็จอยู่ มันมีโอกาสเนาะที่จะได้งานนะคะ แต่ตามหน้าไพ่เนี่ยมันเป็นงานที่อาจจะมีเงื่อนไข ผูกมัดนะคะ ดังนั้นอยากให้พิจารณาให้ดีนะคะ แต่ถามว่ามันมีโอกาสได้ไหม มันมีโอกาสได้ แต่มันอาจจะมีสัญญาผูกมัดบางอย่างนะคะ ที่เราอาจจะต้อง เซ็นยอมรับนะคะ ไม่งั้นก็เริ่มงานไม่ได้อะไรประมาณนี้ นะคะ สำหรับคนที่ชาวสิงห์นะคะ คนที่เป็นพนักงานประจำ พนักงานเงินเดือนนะคะ ไม่ว่าจะรับราชการเนาะ ทำเอกชน รัฐวิสาหกิจ องค์กรบริษัทห้างร้านต่างๆ ในช่วงเดือนมิถุนายนนี้นะคะ ก็มองว่าอาจจะชีพจรลงเท้าเนาะ ไปนู่นมานี่อยู่ตลอดเวลานั่งไม่ติดโต๊ะสักเท่าไหร่ แต่มันก็จะ เขาเรียกว่าส่งผลดีนะคะ กับ คนที่ทำงานแบบต้องเดินทางอยู่แล้วอะไรประมาณนี้นะคะ ไม่ได้มีอุบัติเหตุใดๆ แถมยัง เดินทางแล้วก็ผลงานที่ออกมาคือผลสำเร็จนะคะ ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ก็ถือว่ามันทุกงานทุกอย่างมันมีปัญหาหมด แต่เราสามารถที่จะควบคุมแล้วก็ดูแลได้ ปัญหาบางอย่างแก้ไม่ได้อาจจะยังไม่ถึงเวลาแก้ก็ได้นะคะ ดังนั้นอาจจะมีความกดดันอยู่ แต่ก็ต้องอดทนแล้วก็ทำต่อไป เพราะว่าไม่ได้มีหน้าไพ่ที่จะต้องเปลี่ยนงานหรือเปลี่ยนแปลงในเร็วๆนี้นะคะ <coughs> ส่วนชาวสิงห์นะคะที่เป็นเจ้าของธุรกิจนะคะ ไม่ว่าจะทำธุรกิจเล็กหรือใหญ่นะคะ ออฟไลน์หรือออนไลน์นะคะ ในช่วงเดือนมิถุนายนนี้มองว่า มันมีความสำเร็จอยู่ โปรเจกต์บางอย่างที่เริ่มต้นทำมาตั้งแต่ต้นปีนะคะ มันจะสำเร็จได้ในช่วงเดือนมิถุนายนนี้นะคะ มองว่ากำไรก็ยังดีเป็นกอบเป็นกำเลยทีเดียว เพราะมีไพ่9เหรียญขึ้นมานะคะ ผลประกอบการดีค่ะในช่วงครึ่งปีแรกนะคะ แต่ก็ยังมีปัญหาภายในเนาะที่ยังต้องแก้ไขแล้วก็จัดการเหล่านี้อยู่นะคะ ดังนั้นก็มองว่าต้องใช้ เขาเรียกว่าต้องใช้เหตุผลให้อยู่เหนืออารมณ์นะคะ ใช้กฎระเบียบกฎเกณฑ์นะคะ ในเรื่องราวของการ ควบคุมดูแลบริหารจัดการ พนักงานนะคะ ลูกน้องบริวารเนาะประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็คือภาพรวม การงานนะคะ เดี๋ยวเรามาดูภาพรวมการเงินกัน ชาวสิงห์นะคะ ขอดูภาพรวมการเงินในช่วงเดือนมิถุนายน 2568 ถ้าหากว่ามีโชคลาภก็จะขึ้นมาในส่วนของภาพรวมการเงินด้วยเลยนะคะ ไพ่ทัมเปอรันค่ะ ไพ่10เหรียญนะคะ ไพ่7เหรียญค่ะ และเป็นไพ่ Justice ค่ะ ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ ภาพรวม การเงินนะคะ ในช่วงเดือนมิถุนายน มองว่าจะเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้นจากหลายๆปีหรือหลายๆเดือนที่หนักๆที่ผ่านมานะคะ มันจะค่อยๆฟื้นขึ้นฟูขึ้น มันจะดีขึ้นมากกว่าเดือนมิถุนายนก็ต่อเมื่อเข้าในส่วนของเดือน 7 8 9 10นะ หลังจากนี้ไปจะดีมากกว่านี้อีก แต่ว่าในช่วงเดือนมิถุนายนเนี่ยก็จะเริ่มฟื้นละ เริ่มดีละนะคะ ดังนั้นก็มองว่ามันเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นมากๆในส่วนของภาพรวมการเงินนะคะ ยังต้องวางแผนบริหารจัดการนะคะ ในเรื่องราวของรายรับรายจ่ายให้ดีนะคะ เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ในส่วนของโชคลาภเนี่ยตามหน้าไพ่ มันไม่ได้ชัดเจนขนาดนั้น ไม่ได้ชัดเจนว่ามันจะมีนะคะ แต่มองว่าทุกสิ่งทุกอย่าง ต้อง เปลี่ยนแปลงนะคะ แล้วก็ต้องรู้จักวางแผนเริ่มตั้งแต่ ตัวของคุณเองนะคะ แล้วมันจะค่อยๆดีขึ้น ค่อยๆมั่นคงขึ้นนะคะ ประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกและเตือนเพิ่มเติม สิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นกับชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ในช่วงเดือนมิถุนายน 2568 ไพ่อยากจะเพิ่มเติมด้านใดอีกบ้างนะคะ มาดูกัน 3 ถ้วย 9 ดาบ 3 ไม้เท้าค่ะ และเป็นไพ่2เหรียญ ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกและเตือนเพิ่มเติมเนาะในช่วงเดือนมิถุนายนนี้นะคะ หนึ่งเลยก็คือ ความคิดความเครียดความวิตกกังวล คิดไปล่วงหน้า คิดสละตะ คิดเรื่อยเปื่อย คิดแบบเปอะปะเปะปะมากเลยอะ นึกออกปะ คิดในสิ่งที่ลบๆ ไม่ได้เป็นประโยชน์อะไร ดังนั้นควบคุมสติแล้วก็ควบคุมความคิดด้านลบของตัวเองให้ดี หัดมองโลกในอีกแง่มุมหนึ่งที่มันเป็นแง่บวกบ้างนะคะ อย่าคิดลบกับตัวเอง ที่สำคัญคืออย่าคิดลบกับตัวเอง นะคะ 2นะคะ การพักผ่อน พักผ่อนไม่พอ นอนไม่พอ นอนไม่ดีนะคะ ตรงนี้ต้องปรับปรุงด่วนๆเลยนะคะ ไปพบแพทย์ก็ได้ พบหมอก็ได้นะคะ ไปแบบ เขาเรียกว่าไปบำบัดในส่วนของการปล่อยวาง ความเครียด ความวิตกกังวล นะคะ นอนดีหลับดีนะคะ มากขึ้นก็จะส่งผลกับสุขภาพโดยรวมในร่างกายของตัวคุณเองนะคะ ชาวสิงห์เนาะ แล้วก็การกินดื่มสังสรรค์เฮฮาปาร์ตี้ลดลงได้ก็ลดลงนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ สุขภาพนะคะ เรื่องข้อเท้าข้อเข่า เนาะ แคลเซียมต้องเข้า คอลลาเจนต้องเข้านะคะ ประมาณนี้นะคะ ก็หวังว่าชาวสิงห์จะปรับใช้นะคะ แล้วก็ ปรับปรุงในส่วนของที่ไพ่ในสิ่งที่ไพ่บอกและเตือนไปนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่าสิ่งที่ไพ่อยากจะแนะนำในเรื่องราวของการทำบุญเสริมดวงให้กับชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ในช่วงเดือนมิถุนายนเป็นยังไงบ้างนะคะ 7ไม้เท้า ปล่อยวางบ้างเนาะไพ่บอกให้ปล่อยวาง สตินั่นแหละนะไพ่หนึ่งถ้วยนะคะ Empress การทำบุญเสริมดวงนะคะ ไพ่อัศวินถือดาบ ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ สิ่งที่ไพ่อยากจะแนะนำในเรื่องราวของการทำบุญเสริมดวงหนึ่งเลยคือการนั่งสมาธิสวดมนต์มีสติอยู่กับตัว รู้ทันว่าณตอนนี้ปัจจุบันนี้เรากำลังทำอะไร เรานั่งอยู่นะ เรายืนอยู่นะ เรารีดผ้าอยู่นะ เรากวาดบ้านอยู่นะ เรากำลังทำอะไรณปัจจุบัน เราจะได้ไม่ฟุ้งซ่านอยู่กับปัจจุบันอย่างแท้จริง แล้วก็มีสติอยู่กับมันนะคะ 2ค่ะ การทำบุญเกี่ยวกับน้ำและแสงสว่าง 3นะคะ การทำบุญเกี่ยวกับ แม่และเด็กผู้หญิงหรือมูลนิธิต่างๆที่เขาช่วยเหลือคนเหล่านี้ได้ก็ดีนะคะ ประมาณนี้เนาะก็จะเป็นการเสริมดวงนะคะ ให้กับชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ในช่วงเดือนมิถุนายนนะคะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กด Subscribe คอมเมนต์ดีๆเป็นกำลังใจให้กันมาโดยตลอดนะคะสำหรับการดูดวงส่วนตัวสามารถ add Line ID เข้ามาสอบถามรายละเอียดนะคะ หรือสามารถที่จะดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะไมค์พิมพ์ไว้ให้หมดแล้ว อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ไมค์อัปเดตขึ้นมาสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันในคลิปถัดไป ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ